สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวอัปเดตสกินแคร์ให้ชมกันค่ะ ถ้าใครติดตามทรายมาสักพักใหญ่เนี่ย น่าจะพอทราบว่าทรายมี essence ลูกรักอยู่ตัวหนึ่งที่แบบใช้ต่อเนื่องมานานมากนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้ Biotherm Life Plankton Essence หรือว่าน้ำตบแพลงก์ตอนนั่นเองนะคะ ซึ่งในปีนี้เขาฉลองครบรอบ สาม ปีแล้วนะคะ โดยส่วนตัวเราก็ใช้ตั้งแต่เปิดตัวจนถึงบัดนี้ก็ สาม ปีเช่นเดียวกัน และยังคงใช้อยู่นะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวสิ่งนี้ค่ะ เคยโพสต์ไปหลายทีแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกัน แล้วทรายเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จัก essence ตัวนี้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่ในไลน์ของ Life Plankton ให้ชมกัน เป็นน้องใหม่ที่บอกเลยว่าเลิศไม่แพ้ตัว essence นะคะ กับไอเทมนี้ Biotherm Life Plankton Emulsion ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำนมแพลงก์ตอนนะคะ แต่ก่อนจะไปดูว่าเขาเลิศอย่างไรดูปริมาณที่หายไปได้ อันนี้อินจริงอะไรจริง ขอมาแนะนำกันก่อนนิดนึงว่าตัว Biotherm Life Plankton เนี่ยคืออะไรและมีจุดเด่นในการช่วยบำรุงผิวเราอย่างไรค่ะ Biotherm เป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสที่มีจุดขายตรงที่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเขาจะมีส่วนผสมของสารสกัดแพลงก์ตอนที่ได้จากแหล่งน้ำแร่น้ำพุร้อนจากใจกลางเทือกเขาพิเรนีสในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งประวัติการใช้น้ำแร่น้ำพุร้อนเนี่ยเพื่อใช้ดูแลผิวพรรณเนี่ยมันมีประวัติมาแบบกว่า สามพัน ปีแล้วอะ่ะคือคนยุโรปสมัยก่อนนะคะ เวลาที่เขามีบาดแผลหรือว่ามีอาการโรคผิวหนังเขาก็จะไปนั่งแช่อยู่ในแหล่งน้ำพุร้อนนะคะ แล้วก็พบว่าอาการมันดีขึ้น แต่สมัยนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าดีขึ้นเพราะอะไร รู้แค่ว่าแช่แล้วดีก็แช่ตามๆกันไปนะคะ แต่เมื่อตอนหลังเนี่ยนำมาศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็พบว่าในแหล่งน้ำแร่น้ำพุร้อนเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตที่แบบเด็ดมากอยู่นั่นก็คือตัวแพลงก์ตอนนั่นเองค่ะ จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆในตระกูลแบคทีเรียนะคะ แต่ว่าเป็นแบคทีเรียดีแบบที่ไม่ทำให้เกิดโรคนะคะ ซึ่งในตัวของเขาเนี่ยมีสารอาหารแร่ธาตุเนี่ยกว่า สามสิบห้า ชนิด แล้วจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบ strong มาก เพราะว่าสามารถอาศัยอยู่ในน้ำร้อนที่แบบอุณหภูมิสูงมากๆ ออกซิเจนก็ต่ำมาก แถมยังแสงแดดก็ส่องแทบไม่ถึงได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงนำมาวิจัยต่อเนื่องค่ะว่าถ้านำมาใช้กับผิวหนังของเราแล้วมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็พบว่าเจ้าตัวสารสกัดจากแพลงก์ตอนเนี่ยค่ะ สามารถเข้าไปช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวเรานะคะ ให้เกิดการสร้างเอนไซม์ในกลุ่มที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ค่ะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้เกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ กระตุ้นการเกิดคอลลาเจนอีลาสตินนะคะ จึงทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยลดอาการไหม้ burn จากรังสี ยู วี บี ด้วย ส่วนสิ่งที่ทรายรู้สึกว่าแบบเด็ดที่สุดของที่สุดก็คือ เขาช่วยในเรื่องของการลดอาการระคายเคืองและลดอาการอักเสบได้ด้วยค่ะ จากที่เล่าไปเมื่อสักครู่ก็จะทราบแล้วนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Biotherm เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของสารสกัดแพลงก์ตอนนะคะ แต่ความพิเศษของ Line Life Plankton อันนี้ก็คือจะมีสารสกัดแพลงก์ตอนเนี่ยเข้มข้นมากที่สุดนะคะ ก็คือมีมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ทุกตัวในไลน์นี้ก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันค่ะ ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นที่เขาทำการทดลองและวิจัยแล้วนะคะ ว่าเห็นผลในเชิงการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังได้ด้วยค่ะ ใน ปัจจุบันนะคะตัว Life Plankton เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยก็คือตัว essence น้ำตบอันนี้นะคะ จะเน้นในเรื่องของผิวดูอ่อนเยาว์เพราะว่ามีส่วนผสมของตัวอะดีโนซีนร่วมด้วย อันนั้นก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ตัวที่ สอง อันนี้ไม่ได้หยิบมาให้ดูเพราะใช้หมดไปแล้วนะคะ นั่นก็คือตัว Life Plankton Mask นั่นเองจะเคยรีวิวในบล็อกสามารถไปย้อนดูได้นะคะ ตัวนั้นก็จะช่วยในเรื่องให้แบบผิวชุ่มชื่นอิ่มฟูดูอิ่มน้ำนะคะ และน้องใหม่ล่าสุดก็คือตัว Emulsion หรือว่าน้ำนมแพลงก์ตอนตัวนี้ค่ะ จุดเด่นของน้องใหม่ชิ้นนี้นะคะ คือเน้นในเรื่องของความอ่อนโยนค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการแพ้ด้วยการไม่ใส่สารที่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองมา ห้า อย่างนะคะ ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสี ไม่มีพาราเบน ไม่มี mineral oil แล้วก็ไม่มีน้ำหอมในกลุ่มที่มีสารก่อภูมิแพ้หรือว่า fragrance allergens นะคะ แต่บอกก่อนว่าตัวนี้ก็แอบใส่น้ำหอมมานิดนึง ใส่มาส่วนผสมคืออยู่ท้ายสุดคือใส่มาน้อยมากอะ่ะเขาใส่มานิดนึงเพื่อช่วยปรับกลิ่นให้มันแบบละมุนน่าใช้ขึ้น เพราะเอาจริงๆว่าตัวแพลงก์ตอนนะคะ มันจะมีกลิ่นตุๆที่แบบเป็นกลิ่นเฉพาะตัวอยู่อะซึ่งถ้าใครเคยใช้สิ่งนี้แล้วมาเจอนี้จะบอกเลยว่าอันเนี้ยหอมกว่าแล้วก็ละมุนใช้ง่ายกว่านะคะสำหรับคุณสมบัตินะคะเขาก็จะช่วยให้ผิวอ่อนแอเนี่ยกลับมาเป็นผิวที่แข็งแรงนะคะ มีความชุ่มชื่นกระชับแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ซึ่งแอบเคลมมาแรงเหมือนกันเขาบอกว่าเห็นผลใน เจ็ด วันค่ะ ส่วนผสมที่เสริมเข้ามาสำหรับตัวน้ำนมแพลงก์ตอนอันนี้นะคะ ก็จะมีตัวไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน บี สาม ที่ช่วยเสริมการสร้างเซรามายนะคะ ที่เป็นโครงสร้างของปราการผิวเราทำให้ผิวเรากลับมาแข็งแรงนั่นเองค่ะ มีนูโรเซนซีนหรือว่าไดเปปไทด์นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดอาการระคายเคืองค่ะ โดยเขาจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปยังเซลล์ผิวที่แบบกำลังระคายเคืองให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยลดอาการไม่สบายผิวค่ะ มีตัว squalene นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยจะคล้ายกับลิพิดผิวหนังของเรานะคะ ก็ช่วยเสริมความแข็งแรงให้ผิวเข้าไปค่ะ แล้วก็มีตัว shea butter นะคะ อันนี้ก็มีกรดไขมันที่ใกล้เคียงผิวอีกแล้วช่วยเคลือบล็อกความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงต้านอาการอักเสบได้ด้วยค่ะ มาดูลักษณะเนื้อของ emulsion กันค่ะ กดออกมาเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ แอบดูเหมือนข้นนะ แต่พอเกลี่ยแล้วจะเห็นเลยว่าแบบกระจายตัวบนผิวง่ายมาก แล้วเนื้อลื่นมากค่ะ ซึมผิวได้ไวนะคะ ให้ feel เป็นแบบฟิล์มบางๆเคลือบผิว หลังทาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าแบบผิวมันชุ่มชื่นขึ้นโดยที่ไม่ได้เหนอะหนะนะคะ ลักษณะกลิ่นของเขาจะแบบเป็นความหอมอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ แต่ก็เอาจริงยังมีความตุของแพลงก์ตอนอยู่แบบนิดนึง แต่ถ้าอย่างที่บอกไปแล้วว่าใช้ตัว essence ได้ อันนี้กลิ่นละมุนละไมกว่ามากค่ะ แต่แสดงว่าถ้าใครใช้ตัว Biotherm Life Plankton จนชินอ่ะ มันจะมีความชินกลิ่นอยู่ คือถ้าแบบวันไหนไม่ใช้มันเหมือนแบบขาดอะไรบางอย่างไปอะค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้ Biotherm Life Plankton Emulsion หรือว่าน้ำนมแพลงก์ตอนของเรานะคะ จะใช้เป็นขั้นตอนหลังลงเซรั่มหรือว่าก่อนลงมอยเจอไรเซอร์นั่นเอง โดยเราสามารถใช้ควบคู่กับตัว Life Plankton Essence ได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนก็คือหลังการล้างหน้าค่ะทำการใช้น้ำตบ Essence เนี่ยลงให้ทั่วหน้าไปก่อนเพื่อเตรียมผิวนะคะ จากนั้นก็ลงเซรั่มตามปกติของเราค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนเด็ดก็คือการลงตัว emulsion อันนี้นะคะ สามารถทาทั่วหน้ารวมถึงบริเวณรอบดวงตาได้ด้วย เพราะตัวนี้เขาวิจัยมาแล้วว่าอ่อนโยนมากนะคะ ซึ่งหลังทาเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าแบบผิวมันดูชุ่มชื่นขึ้นแล้วมีความแบบนุ่มเด้งอิ่มฟูอะแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเราเป็นคนผิวแห้งแบบทรายนะคะ ก็ยังแนะนำว่าโบกมอยเจอไรเซอร์เนื้อเข้มข้นเนี่ยตามไปอีก step หนึ่งก็ดีค่ะ เพราะว่าเนื้อตัวนี้ถือว่าค่อนข้างบางเบามากถ้าเทียบกับคนผิวแห้งนะ แต่ถ้าคนผิวมันนะคะทรายแนะนำว่าไม่ต้องโบกมอยเจอร์ตามแล้วค่ะ ใช้ตัวนี้เดี่ยวๆแทนมอยเจอไรเซอร์ไปได้เลย เพราะว่าตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นดีแบบที่ไม่มันไม่เหนอะแล้วก็ไม่หนักหน้าค่ะ ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ก็คือผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกอย่างไร จากปริมาณที่เห็นว่าพร่องไปเกินครึ่งขวด จะบอกว่านี่ใช้ไปเดือนกว่าๆไม่ถึงสองเดือนดีนะคะ ที่พร่องเยอะเพราะว่าเป็นคนผิวแห้งก็ทาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ชอบแบบทาย้ำทาซ้ำวนๆไป เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็จะ get ว่าทำไมมันแบบพร่องไปเยอะขนาดนี้นะคะ คือส่วนตัวสำหรับทรายเนี่ยผลลัพธ์ที่แบบชัดเจนที่สุดของที่สุดนะ คือเรื่องลดอาการระคายเคืองแล้วก็ลดรอยแดงนะคะ แอบเมาส์คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกลับมาจากช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะคะ ผิวเรามันก็สะสมปัญหามาเนาะมีสิวอุดตันบ้าง สิวอักเสบปนมาบ้าง แล้วก็แบบมีรอยสะเก็ดจากการแกะสิวของตัวเองบ้างนะคะ ก็เข้าคลินิกกดสิวเลเซอร์ไปตามสภาพนะคะ แล้วพอกลับมาเนี่ยก็คือไม่อยากทาอะไรลงไปบนผิวเยอะ เพราะไม่อยากจะเสี่ยงให้มันแบบเกิดสิวปะทุไง ก็เลยใช้แค่ตัว emulsion ตัวนี้ แล้วก็โบกด้วยมอยเจอไรเซอร์สูตรอ่อนโยนตามไปนะคะ ทาแบบเนี้ยอยู่สองวัน ผลลัพธ์ตามภาพเลยค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย อย่างที่เห็นมัน Amazing มากว่าแบบรอยบวมแดงของสิวมันยุบตัวแล้วรอยแดงคือแบบจางลงเยอะมาก แล้วสะเก็ดก็หลุดออกด้วยนะคะทำให้สภาพหน้าสามารถพร้อมทำงานได้ในเวลาแค่แบบสองวันน่ะ คือปกติอะถ้ามีการกดสิวเลเซอร์อะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นค่อนข้างไวอยู่แล้วอะค่ะ แต่จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วัน แต่อันนี้คือแบบสองวันรู้เรื่อง แล้วยิ่งวันไหนที่แบบออกแดดเรารู้สึกว่าหน้าแสบมีการ burn แดดนะคะ สามารถใช้ตัวเนี้ยโบกลงไปเพื่อลดอาการแสบได้ด้วย เออ ส่วนตัวเซจะทาลงไปแบบหนาๆเป็นมาสเลยอะคือเซจะแสบบริเวณเนี้ยโหนกแก้มตรงเนี้ยค่ะที่มีกระก็ทาลงไปค่ะทาเป็นมาสทิ้งไว้ไม่ถึงสิบนาทีเฮ้ยอาการแสบมันหายจริงๆ อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบเราลองแล้วเราสัมผัสได้กับตัวเองจริงๆอะค่ะ และนอกจากจะใช้น้ำนมแพลงก์ตอนทาหน้าแล้ว ยังแอบใช้ทาตัวไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนทรายไหมเวลาที่แบบอากาศร้อนๆแล้วเราเป็นคนแบบเหงื่อเยอะๆอะค่ะ ตอนเย็นกลับมาถึงบ้านถอดเสื้อมานะคะ รอยเสื้อในคือจะขึ้นเป็นปื้น และไม่ได้ขึ้นแค่เป็นรอยนะ เป็นแบบลมพิษเลย เห่อบวมแดงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วพอมันขึ้นเป็นแบบลมพิษอะค่ะ ก็จะคัน พอคันก็จะเกาเกาก็ถลอก แล้วก็เป็นแผลก็จะเป็นรูวนแบบเนี้ย ซึ่งเรารู้สึกแบบรำคาญกับปัญหานี้มานานแล้วนะคะ ซึ่งรอบล่าสุดเนี่ยเป็นเรารู้สึกว่าโอ้โหคันมากก็เลยโอ้หยิบตัวนี้แหละโบกเข้าไปเลยแล้วกันนะคะ จะได้ test ด้วยว่ามันลดอาการระคายเคืองได้จริงขนาดไหนนะคะ พอทาเข้าไปค่ะ ก็ผลลัพธ์ตามภาพอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เฮ้ยคือหลังทาสิ่งที่รู้สึกเลยนะหายคัน อาการคันดีขึ้นรู้สึกว่าแบบสบายผิวขึ้นนะคะแล้วพอทิ้งไว้นะคะแซงก็ทดสอบดูว่า สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นอย่างไร ผลตามภาพเลยเทียบสองด้านนะคะด้านที่ทากับด้านที่ไม่ทาด้านที่ทาค่ะอาการที่เป็นแบบรอยบวมของอาการที่เป็นแบบขึ้นลมพิษอ่ะมันยุบตัวค่ะแล้วรอยแดงอ่ะก็หายไปจนแบบแทบหมดอ่ะส่วนด้านที่ไม่ทาก็ยังบวมอยู่อะไรอย่างนั้นนะคะก็ยังคงคันอยู่ดังนั้นในเรื่องคุณสมบัติการลดอาการระคายเคืองอ่ะเราทดลองเองทั้งแบบทั้งหน้าทั้งตัวมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเห็นผลค่อนข้างชัดมากจริงอะนะคะแต่ในเรื่องที่เขาเคลมว่าช่วยในเรื่องให้ผิวดูอ่อนเยาว์กระชับอะไรเงี้ยคือทรายอะยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นเยอะขนาดนั้นแล้วเราใช้สกินแคร์หลายตัวมันคงสรุปไม่ได้ว่าเกิดจากตัวเนี้ยแต่ถ้าบอกว่าลดอาการระคายเคืองอะสกินแคร์ตัวอื่นเราไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นเนี่ยดังนั้นผลลัพธ์ก็เกิดจากตัวเนี้ยจริงๆอะค่ะ สรุปให้สั้นๆนะคะสำหรับ Biotherm Life Plankton Emulsion หรือว่าน้ำนมแพลงก์ตอนตัวนี้ชอบค่ะดีงามค่ะรักและใช้ต่อค่ะก็อย่างที่เห็นว่าผลลัพธ์มันชัดเจนขนาดนั้นนะคือแบบดีงามไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง Essence นะคะและถ้าช่วงไหนแบบผิวอ่อนแออยากกู้ผิวไวๆก็ใช้แพ็คคู่คู่กันไปนะคะซึ่งสำหรับตัว Essence อันเนี้ยใส่ก็ใช้ทาในจุดที่แบบแอบขึ้นลมพิษมันก็ยุบไวเหมือนกันแต่ว่าข้อดีของ Emulsion คือส่วนผสมมันค่อนข้างอ่อนโยนกว่ามันก็จะทาในจุดที่แบบผิวค่อนข้างบางกว่าอย่างพวกตามข้อพับอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะระคายเคืองอะนะคะแต่แอบบอกนิดนึงสำหรับใครใช้ Essence อยู่นะคะซื้อมาทีแรกเจอตะกอนไม่ต้องแปลกใจมันคือส่วนผสมของตัวแพลงก์ตอนนั่นแหละค่ะเขย่าให้มันเข้ากันนะคะแล้วถ้าเราใช้เรื่อยๆแบบทรายจะเห็นว่าของทรายเนี่ยไม่มีตะกอนเลยเพราะว่าเราใช้ทุกวันเช็คเช็คไปอะค่ะส่วนผสมมันก็จะผสมอยู่ในนี้ไม่ค่อยตกเป็นตะกอนนะคะ ก่อนจะจบกันไปขอแอบเมาส์อีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เคยใช้ในกลุ่มของ Life Plankton เราขึ้นเป็นสิวอะไรเงี้ยคือปัญหาเรื่องสิวมันเป็นอะไรที่เฉพาะบุคคลมาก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 อะปัจจัยการเกิดสิวมันมีเยอะมากอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพผิวเดิมช่วงวัยอายุฮอร์โมนนะคะหรือว่าสภาพแวดล้อมสภาพอากาศหรือสกินแคร์อื่นๆที่เราใช้บังเอิญมันมาประจวบเหมาะผสมกันแล้วก่อให้เกิดเป็นสิวพอดีอะไรเงี้ยดังนั้นใครที่ใช้แล้วเป็นสิวอย่าเพิ่งแบบโกรธโวยวายว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นรีวิวดีคนนี้รีวิวดีเพราะเราลองเองส่วนตัวเราก็ใช้แล้วมันก็ดีจริงๆอ่ะคืออย่างที่ทรายใช้อ่ะช่วงก่อนหน้าทรายก็มีสิวปกตินะคะแล้วพอเราใช้ตัวนี้หลังจากที่แบบกดสิวออกไปแล้วอ่ะมันก็ช่วยให้สิวเราหายแล้วรอยสิวเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆอะนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนจริงๆไม่มีใครตอบให้เราได้นะคะว่าตัวไหนใช้แล้วจะเป็นสิวไหมจะอุดตันไหมเราต้องลองใช้แล้วก็สังเกตตัวเองเท่านั้นจริงๆอะค่ะ และก่อนจากกันไปแน่นอนต้องบอกราคาและสถานที่จำหน่ายเพราะเดี๋ยวก็มีคนถามเข้ามานะคะสำหรับ Biotherm Life Plankton Emulsion นะคะจะมีจำหน่ายขนาดเดียวคือ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่งจากขวดใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ได้มาทดลองก่อนที่เขาจะวางจำหน่ายจริงนะคะ ดังนั้นเทียบปริมาณกับราคาแล้ว เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร คือขวดใหญ่มากใช้กันจนลืมอะค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ มีจำหน่ายแล้วที่เคาน์เตอร์ Biotherm ทุกสาขานะคะ สามารถเข้าไป test ลองเนื้อกันก่อนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย